สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่อันร้านก๋วยเตี๋ยวปลาหำแต่ว่ามื้อนี้แปลกๆค่ะ เจ้าของร้านข่อยบ่ทันได้เข้าหน้าร้านแล้วเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าข่อยสิไปล้างร้านก่อนมื้อนี้
โอ้เนาะเหยียบน้ำ
เอาไปสิท่านน่ะบ่ค่ะ
โอ้
พี่น้องเบิ่งเบิ่งคุณเอาจักเพลงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตไปถามนะอันเดี๋ยว
ไก่ จ้าโอ้เจ๊
หนวดจะไปปลูกร้าน
โอ้ยเนาะหนวดหนวดบ่ธรรมดาเด้หนวดพิเศษด้วย
มันว่า ส่งส่งมันคือแบบว่าได้กวบดีว่ามันสิกวบปลูกเอาไว้นั่นว่ามันอันอันนั้นแม่เขาเจ้าตกกาตีใส่กวบแม่พี่น้องไอ้ไม่ได้บอกว่าสิมาล้างถ้วยซอยเจ้าก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวฟรี
เดี๋ยวโอ้นั่นแหละมันต้องคักบัดนี้ มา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 เดี๋ยวหาตะกร้าซื้อถ้วยให้
เอา
เงินตัวละจางว่า
จะมาหลายแท้เที่ยงว้ายข่อยเดียวมากข่อยว่ามันมีถ้วยสามใบยังไง
อันมื้อนี้ขายบ่ดีเด้นี่
ฮะ
มื้อนี้ขายบ่ดี
เว้ย
อันถ้วยนี่ถ้าสามมื้อที่แล้ววันนี้เพิ่นล่างสิมาล้างมื้อนี้
ล้างเมื่อนี้ได้กินจักถ้วยเนี่ย มีแตนมานี่ตอดข่อยได้นี่ ฮะ
เอาล่าง
ไอ้ไอ้สายัน
สิอยากกินจักถ้วยก็สิเลี้ยงมื้อนี้ไป
มันอย่างจังไหนมันเหลืออยู่ถ้วยเดียวนั่งในร้านถ้วยสุดท้ายแล้วได้ไอ้เราจะได้กินบ่
ไปบอกว่า ไปบอกนางฟ้ามาล้างถ้วยมื้อนี้สิอยากกินจักถ้วยก็สิเฮ็ดให้กิน
เออ ป้าดนัดกันกับเล่าดิพี่น้องว่าอั่นมากินร้านไอ้ายเดี๋ยวข่อยสิข่อยสิล้างถ้วยให้เจ้าจังข่อยกินฟรีถ้วยหนึงสับสะแท่งพี่น้องเอ้ยมันมาเป็นถ้วยเดียวเลยอยู่นี่ข่อยเลี้ยวขึ้นมาเพีย เต็มกะละมังอยู่โอ้ยไอ้ายก็คือล้างบ่เหมือดแท้
อย่าไปยากหน้าที่เลา
ฮะ มาทำไมมาล้างมา
เออ โอ้ยเนาะสือ
เนาะแทนที่ลูกค้าแทนที่ลูกค้าสิได้ไปนั่งกินจังไดจังมาใส่ลูกค้าล้างถ้วยไปเจ้า
ไปหากินก๋วยเตี๋ยวพุ่น ลูกค้าสิมาล้างถ้วยจังไดเนาะ พูด พูดจบผู้งามสิมาล้างถ้วยจังได
จักแล้วเห็นนัดกันไหมเนาะ
ให้เจ้าของร้านเขาทำหน้าที่ตัวหน้าที่หลักได้นี่
เย้
อย่างเป็นทางการพุ่นได้นี่
อั่นอยากเห็นท่าล้างถ้วยไหมจ้าเฮ็ดจั่งใดเกาะท่าล้างถ้วย
เออขอยอยากเห็นท่าล้างถ้วยสายันนี่ไง
ธรรมดาได้นี่พุ่น
ดีละดีละโอ้ ดีละโอ้ยก็แล้วไปเห็นกกไม้จังว่าเอาจ้งไว้อีหยังดอกพะไงสายัน
บ่ได้เด้โฮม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 
เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่
บังเจ้าของ
เดี๋ยวเด้อเอาใหม่เด้อ.